นะบอนสีสวัสดีค่ะส่วนของแอมตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 134 ค่ะแอมยังคงจัดเป็นไม้ชุดมาให้ลูกค้าได้เลือกชมอีกเช่นเดิมนะคะคลิปนี้นะคะแอมมีเวลาน้อยนะคะแอมจัดไม้มาให้ลูกค้าได้เลือกชมถึง 5 ชุดนะคะใน 1 ชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมด 6 ต้นค่ะแอมจัดให้ในราคาที่ 379 บาทจัดส่งฟรีนะคะสามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอมถ่ายทำไว้วันพุธที่ 19 กรกฎาคมเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะนั่นคือวันพฤหัสที่ 20 กรกฎาคมนะคะและช่องทางติดต่อนะคะในการสั่งซื้อบอนสีนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 ค่ะเบอร์นี้สามารถได้ทั้งโทรและแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีนะคะชี้แจงรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวแอมจะพานะคะลูกค้าเข้าไปรับชมไม้สวยๆทั้ง 5 ชุดใน EP ที่ 134 นี้กันเลยค่ะสำหรับชุดที่ 1 นะคะหน้าไม้ทั้ง 6 ต้นแอมจัดอะไรให้บ้างนะคะขอแนะนำต้นนี้ก่อนนะคะใบนี้นะคะมีชื่อว่าซากุระนะคะแอมทำเป็นฟอร์มกอนะคะไปคู่กับอาทิตย์อุทัยนะคะก่อนนี้ลูกค้าจะได้รับไม้ฟอร์มกอนะคะจะมีไม้ทั้งหมด 2 ชนิดด้วยกันนะคะ 2 ชื่อเนาะก็จะมีซากุระและอาทิตย์อุทัยนะคะอันนี้เพิ่งนำออกจากตู้นะคะก็คออ่อนนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะก่อนจะส่งนะคะเดี๋ยวแอมจะปรับสภาพให้นะคะแล้วมาต่อกันที่ต้นที่2นะคะคือต้นนี้จ้ามีชื่อว่าเพลินนาลานะคะโทนสีชมพูด่างขาวนะคะสวยนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้สะสมนะคะแอมแนะนำเลยนะเป็นไม้อีกหนึ่งต้นที่น่าเลี้ยงนะคะ และมาต่อกันที่รายการนี้นะคะทรงใบกลมๆทรงใบถ้วยนะคะมีชื่อว่าพัทยาค่ะมาต่อกันที่ใบกลมอีกหนึ่งรายการนะคะตัวนี้จะเป็นใบกลมป้ายนะคะติดป้ายสีชมพูนะคะตัวนี้สวยมากค่ะมีชื่อว่าเทพบุตรนะคะเป็นไม้ป้ายนะคะและมาต่อไม้ป้ายอีกหนึ่งรายการนะคะอันนี้เป็นฟอร์มกอนะนี่เลยอันที่ป้ายแดงๆนี้นะคะมีชื่อว่าซับเจริญนะคะก็ไปคู่กับต้นนี้นะคะซึ่งนะคะอีกต้นหนึ่งนะคะก็จะมีความป้ายด้วยนะคะแต่จะป้ายน้อยเนาะแอมจะทำฟอร์มกอให้แบบนี้นะคะและมาต่อกันที่ต้นนี้เลยนะคะมีชื่อว่าสาวคลองหลวงนะคะพื้นจะออกสีชมพูกระดูกเขียวนะคะตัวนี้สวยค่ะใบหนาก้านใหญ่เลี้ยงนอกตู้ฟอร์มใบดกนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะฝากหน้าไม้สวยๆทั้ง6รายการในชุดที่1ด้วยนะคะสำหรับชุดที่2นะคะเริ่มที่ต้นนี้เลยนะคะเป็นไม้เหลืองนะคะซึ่งจะเป็นลูกไม้นะคะลักษณะทรงใบกลมนะคะพื้นใบสีเหลืองเม็ดสีแดงนะคะแล้วก็โตขึ้นเขาจะมีกระดูกสีเหลืองนะคะต้นนี้คือสวยค่ะแนะนำนะแล้วก็ไม้ป้ายนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเท้ารำไพนะคะแอมจัดมาให้ไป1ต้นนะคะส่วนอีก1กระถางค่ะไม้ป้ายนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเจ้าจักรพรรดินะคะจะออกลักษณะป้ายขาวป้ายเหลืองนะสวยค่ะต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ และต้นนี้แอมนึกแล้วนึกอีกแอมจำไม่ได้นะคะแต่เป็นไม้ที่สวยนะคะไม้ต้นนี้มีชื่อนะแต่แอมจำชื่อไม่ได้นะคะถ้าแอมนึกได้เดี๋ยวแอมจะมาแจ้งให้ทราบทีหลังเนาะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเดือนกรกฎาคมนะคะไม้ทรงใบกลมนะคะใบหนาก้านใหญ่เลี้ยงนอกตู้ได้เป็นไม้ที่ทรงไม่สูงมากนะคะอยู่ในตับเดือนน่าเก็บค่ะและไม้ฟอร์มกอสำหรับ ชุดนี้นะคะแอมจัดพันดาวให้1กระถางค่ะซึ่งนะคะกระถางนี้จะมีทั้งหมด3ต้นนะคะพันดาวทั้งหมดจะมี3ต้นนะในกระถางนี้นะคะลูกค้ารับไปสามารถทำฟอร์มกอใหญ่ๆสวยๆได้เลยนะคะสำหรับพันดาวเนาะค่ะฝากหน้าไม้สวยๆทั้ง6รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดให้อยู่ในชุดที่2ค่ะ สำหรับหน้าไม้ในชุดที่3นะคะเริ่มที่ต้นนี้ก่อนเลยนะคะแอมจัดเจ้าปอแก้วไปให้1รายการนะคะกำไลขึ้นลายด่างสวยเลยนะคะลายปลาคาร์ฟสวยๆนะคะและต้นนี้นะคะแอมจัดองค์หญิงทอฝันไปให้ด้วยนะคะและต้นที่อยู่ตรงข้างกันนะคะต้นนี้นะแอมจัดศิลาหุ้มทองหน้าเข้มๆสายดุๆให้1กระถางค่ะส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นไม้ซึ่งแอมจำชื่อไม่ได้นะคะโทนสีชมพูเม็ดสีชมพูสวยๆเนาะสวยมากค่ะน่าเก็บนะและไม้ฟอร์มกอนะคะต้นนี้นะก็จะเป็นนะคะ ต้นนี้นะแอมจะไม่แน่ใจนะคะเป็นไม้แผลงนะคะแต่เมื่อโตไปนะคะจะออกโทนสีดำๆเลยนะคะส่วนต้นนี้นะคะเป็นบอนกาบนะมีชื่อว่าหลวงปู่ใหญ่นะคะแอมจัดไปให้ฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะนี่เลยสวยนะคะตัดฟอร์มกอสวยนะและต้นนี้นะคะแอมจัดม้าแก้วไปให้1รายการนะคะต้นนี้ก็น่าสะสมเช่นกันนะคะเป็นไม้โชว์กระดูกสวยมากๆค่ะ ฝากหน้าไม้นะคะทั้ง6รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดให้อยู่ในชุดที่3ค่ะมาต่อกันที่ชุดที่4นะคะแอมจัดอะไรให้บ้างแนะนำต้นนี้ก่อนเลยนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่ยังตามหาอยู่นะคะแอมจัดชายชนป้ายแดงๆให้1กระถางค่ะและต้นนี้นะคะนี่เลยโทนสีหวานๆนะคะแอมจัดพัทยาไปให้1กระถางค่ะและกระถางนี้นะคะจะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะป้ายแดงๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าจะได้รับไม้ไปถึง2ต้นนะคะมีชื่อว่านะคะซับเจริญนะป้ายแดงๆนี้ซับเจริญนะคะน้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแล้วก็รายการนี้นะคะมีชื่อว่าหอกสัตโลหะค่ะกำลังไล่กัดสีมาสวยเลยนะคะเป็นไม้ที่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะและไม้ฟอร์มกออีก1กระถางนะคะแอมจัด2ฝั่งโค้งไปให้นะคะส่วนต้นนี้นะจะเป็นสีกาญจนาแผลงนะคะแต่เมื่อโตไปเขาก็จะขึ้นลายพื้นสีชมพูเช่นกันนะคะนี่เลยนะคะเป็นกอสวยมากๆค่ะอยากจะให้สะสมนะคะชุดนี้นะคะน้องน่าเล่นทุกกระถางเลยค่ะส่วนต้นนี้นะคะสีเข้มๆเนาะแอมจัดเพชรมณฑลไปให้1กระถางค่ะค่ะฝากหน้าไม้สวยๆนะคะทั้ง6รายการในชุดที่4ด้วยจ้า ต่อกันที่รายการชุดที่ 5 นะคะแอมจัดอะไรให้บ้างขอเริ่มที่ต้นนี้ก่อนเลยนะคะลายด่างขึ้นมาสวยแล้วนะคะดูใบใหม่นี่เลยสวยมากๆค่ะมีชื่อว่าฉัตรทินกรนะคะแอมจัดไปให้เนาะลักษณะการกัดสีนะคะจะออกด่างเปรอะนะคะส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเบญจรงค์น้ำทองนะคะเป็นไม้ป้ายที่ทำยากมากๆค่ะไม้ rare item ปี 65 เลยนะต้นเล็กแค่นี้นะคะบอกเลยนะหลักพันค่ะและต้นนี้นะคะเป็นมีชื่อว่าเพชรแดงนะคะส่วนต้นนี้ต้นใหญ่เลยฟอร์มใหญ่เลยนะคะแอมจัดหลวงปู่แหวนไปให้1รายการนะคะความสูงจะอยู่ประมาณ 14-15 เซนเลยนะคะสำหรับหลวงปู่แหวนนะต้นนี้นะคะแอมจัดมนต์สวรรค์ให้ค่ะพื้นใบเขาจะออกสีน้ำตาลนะคะหูเขียวเนาะแล้วก็มีเม็ดขาวนะคะเม็ดแดงใหญ่นะคะสวยมากค่ะตัวนี้นะเป็นไม้โชว์เม็ดนะคะส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้เนาะจะออกด่างๆเปรอะๆนะคะทรงใบกลมนะคะกัดสีออกสีขาวอมชมพูนะคะสีละมุนมากๆค่ะฝากหน้าไม้สวยๆนะคะทั้ง6รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดให้อยู่ในชุดที่ 5 ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่ 134 ทั้ง 5 ชุดนะคะจัดให้ในราคาที่379 บาทจัดส่งฟรีสามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะช่องทางติดต่อนะคะในการสั่งซื้อบอนสีลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 ค่ะบ้านนะบอนสีนะคะเราจะมีรอบจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะคะนั่นคือวันพฤหัส ที่ 20 กรกฎาคมจัดส่งให้ทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้เช่นเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ